แถวตรงพร้อมแล้วที่จะไปพร้อมจะไปหรือยัง ไปคำที่หนึ่งยอเอนอเย็น อ่านพร้อมๆกันว่า ขอเอนอเห็น อ่านพร้อมๆกันว่า ต่อไปขอเอนอเข็น อ่านพร้อมๆกันว่า เอากลับมาต่อไปจอเอบอเจ็บ อ่านพร้อมๆกันว่า โอ้โหเจ็บมากต่อไปลอเอบอเล็บ อ่านพร้อมๆกันว่า ต่อไปก็เอบอเก็บ อ่านพร้อมๆกันว่า เอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ไว้ปอเอดอเป็ด อ่านพร้อมๆกันว่า อ่านพร้อมๆกันว่าเป็ดเป็ดเป็ดอ่านพร้อมๆกันว่าเป็ด อ่านพร้อมๆกันว่าเป็ดเอาเป็ดเข้าที่เป็ดเข้าที่เราเป็ดเข้าที่กราบกราบกราบเป็ดเข้าที่เป็ดเข้าที่เดี๋ยวครูจะจับ เอาเป็นนี้ เป็นนี้เป็นได้แล้วหนึ่งตัวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะน้องเอาตรงเดี๋ยวครูจะส่งเป็ดตัวนี้กลับบ้านก่อนอ้าวปากเป็ดเดี๋ยวก่อนตูดเป็ดปีกเป็ดเอาไปกาบกาบกาบ เออกลับเข้าที่ค่ะเป็ดกลับกลับกลับเออเป็ดนี่มันร้ายจริงๆอ่ะหมดแถวตรง อ่ะต่อไปขอเอกดอเห็ด อ่านพร้อมๆกันว่าเห็ด เห็ดต้องน่ารักด้วยยังไงน่ารักอ่ะหนึ่งสองสามเห็ด โอ้เห็ดน่ารักมากต่อไป เมื่อกี้ที่ฝึกอ่านฝึกทำท่าอ่านได้จริงหรือเปล่าหรือว่าเล่นอย่างเดียวอ้าวคำที่หนึ่งให้สะกดในใจแล้วนะคุณครูจะนับและอ่านออกมานะคะ พร้อมกันใครไม่ดูใครไม่ดู หนึ่งสองสามเย็นอย่าเพิ่งอ่านก่อนคุณนับก่อนอ่ะหนึ่งสองสามเทไปอ่านก่อนอ่านก่อนสะกดก่อนให้คุณนับก่อน หนึ่งสองสามเทนมีคนอ่านออก หนึ่งสองสามเจ็บบอใบไม้ต้องปิดปากเจ็บโอเคสกดในใจสะกดในใจ หนึ่งสองสามเล็บ หนึ่งสองสามเก็บ หนึ่งสองสามเป็ด เป็ดบอเอดอเป็ดเป็ดอันนี้ก็คล้ายหนึ่งสองสามเห็ดเห็ดเอาไปในใจก่อน หนึ่งสองสาม เช็ดในใจก่อน หนึ่งสองสามเช็ดคำนี้อ่านได้ทุกคนเลยหนึ่งสองสามคำนี้ในใบบัวใบบัวก็มีเด็กนะคะต่อไปหนึ่งสองสามเล็กเล็ก หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสามเล็ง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 ต่อไป หนึ่งสองสามเซ็ง หนึ่งสองสามเต็มหนึ่งสองสามเข็มหนึ่งสองสามเข็มเข็มสุดท้ายอ่ะยังไม่นับก่อนยังไม่นับก่อนยังไม่นับก่อนเอานะ หนึ่งสองสาม